แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็นสายหลักที่เราใช้ลำเลียง เรามีจุดโรงเรียนในเรือมีเรือใหญ่ที่จะมารอรับได้ในสถานการณ์ขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นทางหนึ่งที่จะไปยังชลบุรีหรือว่าสัตหีบต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่น่าจะเป็นหนทางสุดท้ายนะครับ ในหลายๆหนทางที่เตรียมไว้ครับ
ตอนนี้เราคงจะต้องไปหลายจุดนะคะ เพราะว่าคนเดือดร้อนกันเยอะมาก แล้วก็หลังจากน้ำลดเราก็ยังต้องทำต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
ก็จะมีให้อาหารสด โดยมากเนี่ยเราจะพยายามทำให้ได้2 มื้อต่อพื้นที่อะค่ะ เราต้องพยายามช่วยเหลือให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ค่ะ
วางแพนะครับตามจุดต่างๆจำนวนประมาณ4จุดแต่ละจุดเนี่ยนะครับจะบรรทุกคนได้ประมาณ200คนรวมทั้งจะมีเรือไปอยู่ตามจุดต่างๆเรียบมาตั้งแต่ วัดบางไทรม้าจนกระทั่งถึงแถว เมืองนนท์นะครับแล้วลงมาถึงแถวบางกรวยบางพลัด
การคาดการณ์ของเราเนี่ยเราทำทุกวันเราต้องปรับข้อมูลเราทุกวันเพราะฉะนั้นตอนนี้เริ่มใกล้เคียง
ช่วยเหลือประชาชนเนี่ยเราไปปฏิบัติตามแผนบรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ ซึ่งก็จะรองรับแผนบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพไทยกับทางกลาโหมนะครับ
จะทำโป๊ะนะคะจะทำเรือท้องแบนแล้วก็จะทำเครื่องผลักดันน้ำนะคะ
แต่ก็ภูมิใจดีใจที่ได้ช่วยเขา นะครับ
กำลังพล จากที่เข้ามาปฏิบัติในช่วงน้ำขึ้นสูงสุดนะครับจะเข้ามาก่อนน้ำขึ้นสูงสุด2ชั่วโมงจะกลับเมื่อน้ำสู่ระดับภาวะที่ปลอดภัยนะครับส่วนกำลังพลนะครับที่นอนค้างนะครับเพื่อเฝ้าระวังเนี่ยจำนวน20นายจะนอนค้างที่คณะพยาบาลศาสตร์นะครับสามารถแก้ไขปัญหาได้24ชั่วโมงครับ